อืมหิวจังเลย หอม เดี๋ยวน้ำกันดีกว่า น้ำมาแล้ว มีโยเกิร์ตด้วย ปรุงดีกว่า อืม อืม อืมใส่พริกชอบกินเผ็ดอืมหอมคนได้เวลาคน อืมเออ
แกไม่รอดแน่
เออเออ
มาไอ้ วันนี้แหละศึกศักดิ์ศรีของเรา
แต่ฉันกินอยู่นะ
โอ้ยโต๊ะตั้งกว้างแกก็ขยับไปดิเอาไปไปไป
ไป ไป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 โอ้ยเขาจะแข่งกัน
ทางนู้นก็กินทางนี้ก็จะเล่นไง
เออ
เรามาแข่งกันสามเกม ชนะสามครั้งเป็นผู้ชนะเว้ย
เฮ้ยได้เลย
three two one go shoot ชนะ แค่สีแดงเว้ย แพ้ ต้องกินมาม่า
มึงบ้าหรือเปล่า แล้วมันล้วงของฉันได้ไงเนี่ย
โอ้ยมาม่ามันตั้งเยอะขี้หวงอีกเอาคืนไปเอา
ยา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 
คืนไปเลยเอา เว้ย แพ้แล้ว เกมที่สองนำหนึ่งศูนย์
เออ
three two one go shoot
แล้ว
อ่ะอาร์ตไม่เผ็ดน้ำเข้าถ้วยฉันหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยก็แค่มาม่านิดเดียวเองอะเดี๋ยวออกเองก็ได้เออไม่มีอะไรนะ
เออ ทำเป็นหวง
ว้าขึ้นไป
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ใช้ได้เนี่ยกินไปดิเฮ้ย
เอ อไม่รู้เรื่องเลย
เอาใหม่เอาใหม่ดู
มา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  รอบแก้ตัว
ได้
three two one go shoot
เฮ้ยน้ำฉันอ่ะ
เฮ้ยน้ำแค่นี้เองแล้วก็ไปหยิบใหม่ไปเฮ้ยเยอะแยะไปหมดน้ำบ้านเราอ่ะ
เออ ใช่จริงด้วย
เอามามามาเอาคืนมาเอาเบรกคืนมา
เอาคืนเลยเอาคืนเลยเอาคืนเลยเนี่ย
เอาใหม่เว้ย เอาใหม่ three two one go shoot เฮ้ยมาเลย
อ๋อ
ไอ้ไอ้ต้นเป็นไรวะ ไอ้ดูดิหน้ามันเขียวเลยอ่ะ ต้นเป็นไรวะ เมียติดคอแน่เลยอ่ะไปดูดิอะไรหายไปวะ
เอ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดมันมีชิ้นส่วนหนึ่งหายไปอ่ะ
ไปอยู่คอยต้นแน่เลยอ่ะทุบทุบทุบเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ออกทีวะ เฮ้ยอ่ะหน้าต้องหายเขียวแล้วว่ะ
จริงด้วย
สงสัยรอดแล้วว่ะ
รอดแล้ว
ขอบใจนายมากนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เราเพื่อนกันเฮ้ยตอนหลังแกแกก็จำไว้นะว่าอย่ามาหาอะไรกินข้างสนาม Beyblade เข้าใจไหม
อะไร
กูผิดอะไรเนี่ย อ่ะเบื่อ Beyblade แล้วเราไปเล่นน้ำลายกันดีกว่า
นี่ฉันผิดเหรอเนี่ย